ฮะจะกินได้ไงครับมันหมดอายุไปแล้วเดี๋ยวก็ท้องเสียหรอกหมดอายุแล้ว
ต้องกินเนี่ยจะได้ตังค์นี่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 เจ้าหลานคนนี้กินทิ้งกินขว้างนี่นี่นี่
ไม่ใช่ เฮ้ย ในตู้เย็นมีอะไรกินบ้างเนี่ย เฮ้ยนี่มันเยลลี่ไข่ดาวนี่นะ กินดีกว่าไม่ได้กินมานานแล้ว เอ๊ะ ทำไมนี่มันสีซีดจังอะ สงสัยน่าจะหมดอายุไปละเฮ้ยตั้งไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่าค่อยทิ้ง แล้ววันไหนกินได้บ้างเนี่ย สามอันเนี่ยหมดอายุไปละเดี๋ยวค่อยทิ้ง เฮ้ยกินอันนี้ดีกว่า
เฟิร์สทำอะไรอยู่อะลูก ว่างหรือเปล่าเนี่ยยายขอแรงหน่อยสิไปซื้อของที่ร้านค้ายายหน่อยลูกไป
ผมกำลังกินเยลลี่ไข่ดาวอยู่ครับยายว่าจะมานั่งชิวๆสักหน่อย
อ้าว โอ้เฟิร์สเนี่ยกินขนาดนี้เลยลูกเนี่ยตั้งหลายอันอยู่เนี่ย โอ้โห กินเยอะครั้งเดียวเลยลูกกินครั้งนี้ครั้งเดียวเลยหรือเนี่ยตั้งหลายห่ออยู่เนี่ย
นั่นมันหมดอายุไปแล้วครับยายผมว่ากำลังจะเอาไปทิ้งอ่ะ
หมดอายุมากขนาดนี้เลยลูกเนี่ยซื้อมากินไม่ได้เนี่ยแบบนี้น้องเฟิร์สกินทิ้งกินขว้างแล้วไว้ยังไงไว้จนหมดอายุนี่นี่นี่ของขึ้นเลยยายดูสิเนี่ยเสียดายตังค์เนี่ยตังค์ทั้งนั้นเลยเห็นไหมเนี่ยนี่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 เนี่ยอันละเท่าไหร่อยู่เนี่ย เฮ้ย ไม่ได้แล้วอย่างนี้ เฟิร์ส ต้องกินให้หมด
ฮะจะกินได้ไงครับมันหมดอายุไปแล้วเดี๋ยวก็ท้องเสียหรอก
กินไม่ได้ก็ท่องกินเนี่ยยายซื้อให้ตั้งหลายบาทอยู่เนี่ยนี่เนี่ยนี่มานี่เลยมานี่เลยนี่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 
ไม่กิน
นี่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 
ไม่กิน
กินเข้าไปเลยนี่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 
ไม่กิน
นี่
มันหมดอายุแล้ว
ต้องกินเนี่ยจะได้ตังค์นี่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 เจ้าหลานคนนี้กินทิ้งกินขว้างนี่นี่นี่เนี่ยกินกันต่อกัน
ไม่ใช่ อย่าครับอย่าโหดกับผมสิครับเดี๋ยวมัน
เนี่ยนี่มันต้องโหดแล้วอย่างนี้นี่ต้องโหดแล้วกินทิ้งกินขว้างอย่างนี้
ถ้าผมท้องเสียขึ้นมานะครับจะทำยังไง
จะทำยังไงใครต้องเสียไปเลยนี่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  กิน
อย่าไม่กิน
นี่มานี่มานี่มานี่นี่กิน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 ไปเลยกินไปเลยกินไปเลยนี่นี่นี่
ไม่กินก็คือไม่กินเข้าใจไหม เฮ้ยยายครับเจ้ากระทงลอยได้
ฮะ ไหนไหนเจ้ากระทงลอยได้ นั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่ เฟิร์สเนี่ยหัวหมอจริงๆเลยนะเรา เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวต้องให้ได้กินให้หมดเสียดายตังค์กินทิ้งกินขว้างเนี่ยกินตามกระแสกินจนกินไม่หมด
เฮ้ยยายเราเนี่ยโหดจังเลยอ่ะ ไม่นอนแล้วบ้านยายคืนนี้ไปนอนบ้านน้องดีเจดีกว่า